วันนี้มีปุจฉามาถึงอาตมาภาพว่าถ้าเราทำงานในภาคบริการ บริการอย่างไรจึงจะได้ใจลูกค้าอาตมาภาพขอวิสัชนาว่าถ้าเราอยากบริการให้ได้ใจลูกค้าก็ต้องทำตามหลักการบริการขั้นเทพดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส สอง ทักก่อน สาม อ่อนน้อม สี่ พร้อมบริการ และห้า เบิกบานด้วยมุทิตา กล่าวคือเมื่อเราบริการคนอื่นแล้วเห็นคนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขจากการที่ได้ทำให้เขามีความสุขอีกทีหนึ่งหรือมีความสุขที่ได้น้อมตนลงรับใช้เพื่อนมนุษย์ดังนั้นใครทำงานภาคบริการนอกจากจะถือปรัชญาทั้งห้าประการที่กล่าวมาแล้วก็ขอให้สรุปเป็นคติธรรมเอาไว้จำง่ายๆว่างานของเราคือการทำให้เขามีความสุข